Baankrukai Sornsin สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆหนูๆในช่วงปิดเทอมหรือวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ พบกับ Buffet Course คอร์สเรียนสุดพิเศษที่รวบรวมกิจกรรมมากมายหลากหลาย ในคอร์สเดียว ให้น้องๆหนูๆได้เลือกเรียนเลือกเล่น เรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียนกันอย่างจัดเต็มเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพามาดูสถานที่เรียน บรรยากาศการเรียน และกิจกรรมใน 1 วันนะคะ ว่าเราสอนอะไรกันบ้าง มาถึงปุ๊บจะเจอพนักงานต้อนรับสุดแสนน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมดนตรีคลาสแรกของเรานะคะ อยู่ในหมวดดนตรีไทยดนตรีพื้นเมืองค่ะ นั่นก็คือคลาสเครื่องดนตรีขิมนั่นเองค่ะ น้องๆผู้หญิงชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ รับสอนตั้งแต่อายุ 5 ปีขึ้นไปค่ะ คลาสนี้นะคะ นอกจากน้องๆ จะได้เรียนรู้พื้นฐานการบรรเลงขิมเบื้องต้น จนสามารถบรรเลงเป็นเพลงได้แล้ว น้องๆ ยังได้ฝึกทักษะสมาธิ ความจำ รวมถึงบุคลิกภาพที่สวยงามอีกด้วยนะคะ มาดูคลาสที่ 2 ของเรากันต่อเลยค่ะ คือเครื่องดนตรีกู่เจิงค่ะ เป็นเครื่องดนตรีจากประเทศจีนนะคะ นอกจากน้องๆจะได้เรียนรู้พื้นฐานการบรรเลงแล้ว ยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมจีน ผ่านภาษาและการขับร้อง รวมถึงทำนองเพลงอีกด้วยค่ะ พามาดูเครื่องดนตรีสุดฮอตฮิตในหมู่น้องๆผู้ชายกันบ้างค่ะ นั่นก็คือเครื่องดนตรีระนาดเอก นอกจากน้องๆจะได้ฝึกพื้นฐานการบรรเลงแล้ว ยังฝึกทักษะสมาธิ ความนิ่ง ความจำ รวมถึงการรับฟังและการสื่อสารอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่คลาสฮอตฮิตตอนนี้เลยนะคะ ใครอยากปล่อยพลัง ใครมีแรงเยอะ ต้องไม่พลาดคลาสนี้เลยค่ะ ตีกลองสะบัดชัยนะคะ คุณครูจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการตีจนสามารถแสดงโชว์ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่คลาสสากลนะคะ นั่นก็คือคลาสอูคูเลเล่สำหรับเด็กเล็ก คลาสกีตาร์สำหรับเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบมาลองเรียนได้เลยนะคะ พามาชมกันต่อกับคลาสรำไทยสวยๆนะคะ มาเรียนที่นี่เรารับอายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปค่ะ คุณครูสอนตั้งแต่ท่าพื้นฐาน การปรับท่าทางที่สวยงาม จนสามารถแสดงโชว์ขึ้นเวทีได้เลยนะคะ มาเรียนตอนนี้มีเวทีสำหรับโชว์แสดงแน่นอนค่ะ มาชมกันต่อกับคลาสระบำเพลงจีนนะคะ ใครเป็นสายซีรีส์จีนอยากใส่ชุดฮั่นฝูสวยๆ ต้องไม่พลาดคลาสนี้เลยนะคะ คุณครูจะสอนตั้งแต่พื้นฐานการร่ายรำนะคะ จนไปถึงการถ่ายทอดอารมณ์ ผ่านท่วงทำนองเพลงและท่าทาง จนสามารถแสดงขึ้นเวทีได้เลยค่ะ ตรุษจีนนี้มีเวทีรอน้องๆอยู่นะคะ ไปต่อกันที่คลาส Cover Dance สำหรับเด็กค่ะ รับน้องๆอายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปค่ะ คุณครูของเราน่ารักใจดี สอนสนุกมีคลิปเต้นสวยๆลง TikTok ทุกวันทุกสัปดาห์เลยนะคะ มาดูการเรียนการสอนแบบ outdoor กันบ้างค่ะ ว่ามีคลาสอะไรกันบ้าง นั่นก็คือคลาสเรียนศิลปะค่ะสำหรับคลาสศิลปะนะคะ จะมีตั้งแต่เด็กเล็กอายุ 3-5 ปี และแบ่งเป็นเด็กโตอายุ 6 ปีจนถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ คุณครูจะสอนตามความชอบและศักยภาพที่เหมาะสมในการพัฒนา เพื่อให้น้องๆได้ต่อยอดความรู้ และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงค่ะ ไปชมกันต่อกับคลาสสุดฮอตของเรา นั่นก็คือคลาสเรียนว่ายน้ำค่ะ รับสอนน้องๆอายุ 3 ปีขึ้นไปเช่นกันนะคะ เน้นการเรียนการสอนแบบส่วนตัว เรียนกันตั้งแต่จับโฟม ลอยตัว เอาตัวรอดในน้ำ จนสามารถว่ายน้ำได้เองแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรม สอนทำขนม สอนทำสิ่งประดิษฐ์ ให้เลือกเรียนเลือกเล่นอีกมากมายหลายกิจกรรมเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจจองคลาสติดต่อทางไลน์แอด Baankrukaiได้เลยค่ะ และพบกันนะคะ